นี่
ครับครับครับ
เออเบามันเบาเอ้ยโอ้เบรกดี
มันเลยมันเลย เป็นไง
สุดยอดเอ้ยขี่ไปขี่ไปตรงนั่นเลยตรงไปเลย มันมีทางไปอยู่
จะวนจะวนอันนี้เหรอ
ตรงตรงไปเลย ตรงไปทำทางเลย
เหรอ
พี่เคยไปอยู่ เดี๋ยวพากลับมา
อ๋อโอเค
เบาๆนะยี่สิบนะ
คือมอไซค์มันอาจจะยากตอนทรงตัวแรกๆ แต่พอขับไปแล้วพอนี้ปุ๊บคือมันก็ไปเองเลย มันจะคงง่ายกว่า
อืม
ผมมีเรื่องการขี่สกูตเตอร์แล้วเชี่ยวชาญเรื่องการบิดแล้ว
เดี๋ยว
สบายเลย ขับชิวๆเลย
อ๋อ เคยขับอ๋อ
ใช่
มันหลักการเดียวกัน
แค่น้ำหนักเฉยๆต่างแค่น้ำหนัก
อืม หลักการเดียวกัน หลักการเดียวกัน
ไม่ต่อตรงไปเรื่อย
ตรงตรงไปเรื่อย ตรงไปเรื่อย เดี๋ยวพี่พาไป มีทางไปอยู่
ๆผมไม่เคยมาทางนี้ป่ามันใครครับนี่
ตอนนี้ป่ามัน อันนี้สวนยางของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านของน้ำมนต์แหละ
อ๋อ ที่ดินนี่เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยง่ายเลยนะ
อะไรนะ
ที่ดิน หาได้แต่ส่วนมากจะเป็นราคาแพง
ใช่ครับ ทุกวันนี้ยิ่งพ่อกับแม่น้ำมนต์มาซื้อเนี่ยโอ้ที่ข้างๆแพงหมดแล้ว ขึ้นราคาเลย
ๆมันเลยครับนี้
นี่ค่อยๆไปนะ ให้ให้คล่องก่อนให้คล่องก่อนแล้ว ตอนประคองรถนี่ขาแข็งๆ ข้อมือแข็งๆก็เจ๋งแล้ว แต่น้ำมนต์มีพื้นฐานสกูตเตอร์อยู่
ผมแทบไม่ได้เก่งในการขับอะไรเงี้ย
อืม สบายขับแบบสบายสบายแสดงว่าตอนขับปู่ผ่องก็ให้ขับมาเรื่อยๆใช่ไหม
ผมปล่อย แต่ปก่อนจะจับผมไว้สี่ข้าง
อ๋อ
ตอนผู้พองจับอะผมรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะมันขาดแบบผม
เออมันจะเคืองๆใช่ไหม
ไม่สามารถทำมันคือคือมันไม่สามารถทำตามตัวเองได้
มันมันไม่อิสระ
เครื่องมันเลยขับลำบาก ตอนนี้นี่คือแบบผมได้ขับด้วยมือของผมสองข้างเองเลยมันเลยสบายเลยตอนเนี้ยผม
คล่องแล้วเนี่ย
ผมสามารถเลี้ยวเองได้ ผมคุมทิศทางเองได้
พี่โอมได้ไหมพี่โอม
ผมก็ยังไม่เคยเห็นยมขับเลยก็เห็นตอนซ้อมนิดเดียวเอง
ซ้อมไปกับพ่อเนาะวันนั้น
ใช่ดูบ้างมันเยี่ยม
ขับไปเลยนะน้ำมนต์ดูทางไปเดี๋ยว
สบายสบาย
สบายสบายน้ำมนต์บอกนะครับ อ่าไป มันเป็นเกียร์ออโต้นะ
ผมไม่ชอบเกียร์แบบขามันใส่ลำบาก
อืม ถ้าพวกคลาสพวกอะไรจะขับอีกแบบหนึ่งกำคลัตช์ก็จะยากขึ้นนิดนึง
มันเหมือนรถคันขาวของพ่อผมเลย
หัดมอไซค์หัดมอไซค์อ๋อรถคันเก่านะรถฮอนด้าคลิกใช่ไหมคันเก่า
ใช่ ตอนก่อนนี่คืออัดสี่ไปตะเหล่าเต่างอยตลอดเลย อัดสี่เลย
อืม พ่อแม่ พี่โอม
ผมมานั่งหน้า แม่กับพี่โอมนั่งหลัง ผมมาย่อย่ออยู่ข้างหน้าพ่อ ผมย่อจนตรงเหยียบอยู่จ่าM เนี่ยย่อตรงเหยียบเลย
อืม เอาเลี้ยวๆกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมไปรายงานตัวกับแม่หรือหรือจะวนเล่นอีก
ไม่ต้องบนแล้วนะครับเอาชมพู่ก็กลับมาเลย ผมไม่รู้ผมสามารถขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาได้หรือเปล่า
จะเดินมาหรือขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่ดีกว่าจะได้ไหม
นี่โอเค แล้วเดี๋ยวพี่ขี่กลับไปเนาะเรามาส่งมนต์ที่บ้านเนาะ
อืม
อ๋อนิ่มมากเลยโอ้ขับเหมือนผู้ใหญ่เลยนะครับ ขับนิ่มมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวนะครับ การทรงตัวการบังคับทิศทาง ก็รู้หลักการหมดแล้วนะครับ น้ำมนต์โอ้บีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วย มาแล้วบีบแต่ใส่แม่หน่อยนะบีบแต่ใส่แม่หน่อยโอ้ไม่ได้ไม่ได้จับอะไรเลย ขับเป็นแล้ว
เนี่ยครับใกล้ๆอยู่นะ
ไปโรงเรียนได้แล้ว
แล้ว
จับปั๊บเป็นปั๊บปิดกุญแจลูกปิดกุญแจด้วย
บีบแต่ด้วย
ปิดใต้เดี๋ยวแบตมันหมด เออ จับบาเดียวเป็น
ที่ขี่เมื่อเฮียนได้ไหมคุณอา ขี่เมื่อแอดมินเนี่ยยางแล้ววะเนี่ย
แม่ไปเอาไหมไปเอาไหมเฮ้ยไปเอาแล้วไหมเฮ้ยตามพระเอกไปไหม
โอ้เสียเส้นนะครับ เสียเส้น เสียเส้นมาแล้วนะครับ
ค่ะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มันมาเฮงๆค่ะ
แอดอ้อนะครับ
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยน
แอดอ้อแอดเปรี้ยว
เปลี่ยนนะ
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนจะ
ไอ้มีเอาถุงมาใส่เอง ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
แจกกันนำแจกกันนำแจกทั้งร้าน
รวมนะ ทางนี้เอาถุงมาแล้วนะคะ ไม่ต้องเปลืองถุงพ่อค้า
โอ้โห
เยอะมาก
อะไรนะครับ
เยอะมาก
เอาเปล่า
เก็บคอลเลคชันเลย
เอาเปล่าอ๋อ อะไรนะมนว่าอะไรนะ
พี่จะเก็บคอลเลคชัน
อ๋อ มีทุกคอลเลกชันเต็มคาราเบลนะ
ขายบนเทน้ำเทท่าเลย
อ๋อ เจ้าของตลาดมาแล้วนะ
ขายบนเทเลยอ่ะ โอ้จะได้แบตหมด
มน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 
ดีนะเบรกทันผมเลยเบรกตัวเองทัน
รอเบรกให้ ไปยัง กินอีกสักลูกไปอ่าไปแล้วไปแล้ว
ไปน้องพาไปซื้อรองเท้าก่อนดู ดูสภาพรองเกิบ
อ๋อโอ้เกือบใช้คุ้ม
รองเกิบพลอย
ใช้คุ้ม
แค่แค่มาตัดเนี่ย
ตัดไปอ้อยไฟมาดิ
สงสัยไปออยไฟเนาะ
เออผู้ใดมาลอยไป อามอนขี่สกูตเตอร์กัน
อย่าลืมฉัน ต้องอย่าลืมหาสลาก็ขาวก่อน
มันต้องได้ขี่สกูตเตอร์ไปก่อน
ป้า น้องน้ำมนต์น่ะคือจบแล้วค่อยมีเอาค่อยสลาก็ข่าวสี สลาเหรอ จะมาหมา มาหมา ค่อยได้กินอยู่ค่อยได้กินอยู่
น้ำมนต์มาอยากซื้อ <laughs> อยากได้ฟรี
อ๋ออยากซื้อมาอยากได้พี่รายการเดียวลูกได้ข่อยวะ
ป๋าป๋าเสียมนต์เสียมนต์
เขาก็เอาไปเลย
ฮะ
พี่จะเอาให้แม่อยู่แล้ว
ให้แม่ด้วย
นี
โอ้เงินลำให้แม่
่
เนาะ
เออ อุ้ยสวยมาก ต้นอะไรเนี่ย
ไปอันนั้นเงินลุงจิมให้
อ๋อจริงให้อ๋อไม่เถอะ
เดี๋ยวไปอะ
นี่ครับบรรยากาศที่หน้าลานปู่ปาริจิตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็พาน้ำมนต์ไปหัดขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ตื่นเต้นนะน้ำมนต์ตื่นเต้นนะครับ ก็ขับแข็งแล้วนะครับ ขับแข็งแล้ว เพราะว่าน้ำมนต์มีเทคนิคในการขับจักรยานไฟฟ้านะครับ จักรยานไฟฟ้าก็จะขับคล้ายๆ กับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ตัวอีกอย่างหนึ่งคือตัวสูงใหญ่ขายาวนะครับ ขาถึงขาถึงพื้นก็สบายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ